รายการ ครัวหมูเห็ดเป็ดไก่ วันนี้ขอเสนอเมนูง่ายๆอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ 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 เมนู หมูย่าง ดาวพระศุกร์ ไปดูวัตถุดิบกันเลย วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีดังนี้ เนื้อหมู แตงโม แครอทหั่นเป็นแว่นๆ พริกขี้หนู น้ำพริกเผา ผักชี และวัตถุดิบลับในวันนี้ของเรามาจากลิงนั่นเองค่ะ นั่นก็คือสมองลิง ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ตักน้ำใส่หม้อให้เต็มและต้มน้ำให้เดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดใส่สมองลิงลงไปต้มไว้ในหม้อ ปิดฝาต้มทิ้งไว้ 30 นาที นำเนื้อหมูไปหมักพริกขี้หนูและน้ำพริกเผาให้เข้ากัน ตั้งกระทะด้วยไฟแรงนะคะ เมื่อกระทะร้อน ใส่เนื้อหมูหมักพริกลงไปทอด 8 นาที หลังจากนั้นให้กลับด้านเนื้อหมู และทอดต่ออีก 8 นาที นำหมูที่ทอดได้นะคะ ขึ้นใส่จานที่เราได้เตรียมไว้นะคะ นำสมองลิงที่ต้มครบ 30 นาที มาวางบนเนื้อหมูค่ะ ตกแต่งด้วยแครอทและผักชี เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับเมนูง่ายๆ หมูย่างดาวพระศุกร์ แล้วกลับมาพบกับรายการ ครัวหมูเห็ดเป็ดไก่ได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ